สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักการปลูกไม้ประดับ นะอันนี้พาเพื่อนๆมาชม ต้นฝาดดอกแดงนะ ก็ มีดอกที่สวยก็นำมาบอกเพื่อนๆนะครับก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ ดอก ก็จะเป็นลักษณะสีแดงๆเป็น กลุ่มๆแบบนี้นะฮะ นะก็คล้ายๆลักษณะ ฝาดดอกขาวฮะก็คล้ายๆกัน แต่ฝาดดอกแดงจะดอกจะชัดเจนกว่าจะเยอะกว่า นะฮะลักษณะลำต้นก็จะคล้ายๆกันกับฝาดดอกขาว อันนี้คือฝาดดอกแดงนะครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชม ชมความสวยแล้วก็ การปลูกการดูแล นะปลูกง่ายๆฮะ ปลูกในกระถาง หรือในกระถางบัวก็ได้ นะครับเอาน้ำแช่ไว้ได้เลย จะมีรากอากาศ ที่อยู่ในน้ำนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวเน่า นะครับแล้วก็ลักษณะ ดินก็เป็นดินเหนียว นะครับก็จะทำให้โต เร็ว แล้วก็ยอด ยอดก็สามารถนำมา ทำเป็นอาหารได้นะฮะ กินเป็นอาหารได้ฮะยอดของฝาดดอกแดง นะครับก็เป็นไม้เนื้อแข็ง แล้วก็ ชอบแสงแดดจัด นะถ้าเพื่อนๆปลูกกลางแดดฮะต้นก็จะแตก ก็จะมีความสวยของต้น นะ ยิ่งโดนแดดเยอะนะต้นก็จะยิ่งสวย นะแล้วก็เพื่อนๆก็ตัดแต่งกิ่งอย่าให้สูงมาก ให้มีฟอร์มแล้วต้นเขาก็จะใหญ่ นะครับปลูกง่ายๆฮะฝาดดอกแดง เป็นไม้เก่าๆไม้ทางใต้ไม้ป่าชายเลนฮะ ตามป่าชายเลนก็จะขึ้นได้ดี เพื่อนๆก็สามารถนำมาใส่กระถางได้ นะในใส่กระถางแล้วก็ตั้งในบ้านเรา นะครับอันนี้พาเพื่อนๆมาชม ความสวยงามของฝาดดอกแดง นะก็ถือว่าเป็นไม้เก่าๆที่ปลูกกันมานานนะฮะ นะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ เนื้อไม้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งมีความสูง แต่ถ้าเพื่อนๆปลูกในกระถาง ก็จะไม่โตเท่าไหร่ไม่สูงแล้วก็ ลำต้นก็จะสวย นะนี่คือฝาดดอกแดง นะครับถือว่าเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่ง ที่แนะนำให้เพื่อนๆปลูกประดับในบ้านได้ เป็นไม้ที่ทน ลำต้นสวย การดูแลก็ง่ายนะดอกก็สวย นะ นี่คือลักษณะฝาดดอกแดง การขยายพันธุ์ก็นำเมล็ดมาเพาะ นะครับ ดอกที่สมบูรณ์ก็จะเป็นลักษณะ กลมๆแบบนี้ นะ ก็เพื่อนๆถ้ามีที่ โล่งๆยิ่งดีฮะ นี่ก็ชอบแดดจัดนะฮะปลูก นอกบ้านได้เลยตั้งกลางแดดได้ นะครับฝาดดอกแดง ครับก็พาเพื่อนๆมาชมความสวย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีก็ ปลูกได้ในบ้านเรา นะดอกก็จะออก เข้มข้นสีจะแจ๊ดกว่าดอกฝาดสีขาว นะคลิปก่อนผมก็ทำฝาดดอกสีขาวไว้ นะครับแต่อันนี้ฝาดดอกแดงออกก็พาเพื่อนๆมาชม นะครับดินเหนียว ชอบแดดจัด นะครับ ก็จะทำให้โตเร็วเป็นไม้ที่ มีรากอากาศอยู่ในน้ำ สามารถแช่ในน้ำได้ ไม่ตาย นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะหาสิ่งที่ดีๆมาบอกเพื่อนๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ